ร่มธรรมธรรมะที่จะทำให้คุณร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลาธรรมะเพื่อประชาชนมีวาระพระบาลีที่กล่าวไว้ ในสารัมพะชาดกว่ากัลยาณิเมวมุนใัยยะนหิมุนจัยยะปาปิกังโมขโขกัลยาณิยาสาธุมุตตวาตปฏิปาปิกังบุคคลพึงเปล่งแต่วาจางามเท่านั้นไม่พึงเปล่งวาจาชั่วเลย การเปล่งวาจาดีสำเร็จประโยชน์ได้แต่การเปล่งวาจาชั่วย่อมเดือดร้อนคำว่าวาจางามหรือกัลยาณวาทะเป็นท้ายคำที่ยกใจผู้พูดและผู้ฟังให้สูงขึ้นวาจาที่งามนั้นแม้จะกล่าวด้วยถ้อยคำน้ำเสียง หรือสำนวนภาษาใดก็ตามวาจานั้นเป็นวาจาสุภาษิตวาจาสุภาษิตเป็นไทยคำที่สามารถยังประโยชน์ให้สมเร็จได้เพราะเป็นไทยคำที่ยกใจของผู้ฟังซึ่งกำลังขุนมัวให้ผ่องใสได้ใจที่กำลังวุ่นวายสับสน ก็จะเป็นใจที่สงบเยือกเย็นส่วนวาจาช่วยหยาบหรือวาจาทุภาสิตเป็นท้อยคำที่นำความเดือดร้อนมาให้ทั้งตัวเองและผู้อื่นเป็นวาจาที่ไม่เป็นมงคลแก่โสดประสาทไม่สามารถนำประโยชน์สุขมาให้แก่ผู้ฟังพระพุทธองค์ทรงให้ คำจำกัดความของวาจาสุภาษิตเอาไว้ว่าวาจาที่ประกอบไปได้วยองค์ห้าประการเป็นวาจาสุภาษิตไม่เป็นวาจาทุภาสิทเป็นวาจาไม่มีโทษวินยูชนไม่ติเตียนองค์ห้าประการคือวาจานั้น ย่อมเป็นวาจาที่กล่าวถูกการเป็นเรื่องจริงเป็นวาจาที่กล่าวอ่อนหวานไพเราะสนโสทเป็นวาจาที่กล่าวประกอบด้วยประโยชน์เพียงส่วนเดียวและเป็นวาจาที่กล่าวโวดยจิตเมตตาถ้อยคำสุภาษิตเหล่านี้แหละ เป็นสิ่งที่เราควรฝึกกันเอาไว้ฝึกให้เป็นอุปนิสัยเอามาใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปจะได้เป็นผู้มีเสียงดุดเท้ามหาพรหมกันนะจ๊ะเพราะสัมมาสมุทิเจ้าของเราทรงเป็นต้นแบบในการกล่าวถ้อยคำที่เป็นสุภาษิตอย่างแท้จริง ท่านฝึกฝนมาข้ามพบข้ามชาติทำให้วาจาของพระองค์ท่านเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพธรรมดาของพระตถาคตเจ้าทรงเป็นยถาวาทีตถาการีคือตรัสอย่างไรก็ทรงทำอย่างนั้น ทรงทำอย่างไรก็ตรัสอย่างนั้นวาจาของพระองค์ไม่เคยเป็นสองความเป็นผู้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์นั้นเรื่องลือไปทั่วชมพูทวีปจึงมีเจ้าลทัทธิจำนวนมากอยากทำลายวาทะของพระองค์โดยการให้ร้ายว่าทรงพูดอย่างทำอย่าง เป็นผู้ไม่มั่นคงในคำพูดของตัวเองมหาชนจะได้ไม่เลื่อมใสและหันกลับมานับถือลัทธิของตนเรื่องก็มีอยู่ว่านิครณนาตบุตรเจ้าลัทธิเดรถีที่อิจฉาพระบร,รมศาสดาเพราะศัตรามหาชนของตัวเองนะ่ะห่างเหินไป จึงแต่งปัญหาข้อหนึ่งเป็นโอวัติกสาระคือปัญหาบนเวียนไม่มีใครสาม,มารถแก้ได้ปัญหานี้นิครนใช้เวลาสี่เดือนจึงคิดออกแล้วก็ยุให้อภัยราชกุมมารเรียนปัญหานั้นจนแตกฉานเพื่อจะได้ทรงไปโต้วาทะ กับพระผู้มีพระภาคเจ้าหากพระกุม,มารชนะก็จะได้รับการยกย่องจากมหาชนนิครนได้ยุยงว่าขอเชิญพระองค์สเสด็จเข้าไปถามพระสมณะโคดมว่าพระตถาคตจะพึงตรัสพระวาจาอันไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่ชอบใจ ของผู้อื่นบ้างหรือเจ้าพระสมมนนาณะโคดมพยากรณว่าตถาคตไม่พึงกล่าวว่าจะอันไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่ชอบใจของผู้อื่นก็ให้ทูลต่อว่าเมื่อเป็นอย่างนั้นทำไมพระองค์จึงทรงพยากรเทวทัตว่าเทวทัตจะเกิดในนรกตั้งอยู่สิ้นหนึ่งกับ เป็นผู้อันใครใครน่ะเยียวยาไม่ได้เล่าเพราะพระวาจานั้นพระเทวทัตจึงโกรธเมื่อพระสมณโคดมถูกถามปัญหาสองเงื่อนนี้แล้วจะกลืนก็ไม่เข้าจะคายก็ไม่ออกจะต้องยอมแพ้ต่อคำถามของพระองค์อย่างแน่นอน ฝ่ายพระกุมารยังไม่ทราบสัพพัพยุตยญาณของพระพุทธเจ้าจึงตั้งใจเรียนปัญหาเพื่อจะได้ไปโตวาทะกับพระพุทธองค์จนชำนาญวันรุ่งขึ้นได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเสด็จมาฉานพระตาหารในพระราชวังได้ทูลถามปัญหา ที่จดจำมากับพระผู้มีพระภาคเจ้าพระพุทธองค์ตรัสว่าดูก่อนราชกมุมารในปัญหาข้อนี้เนี่ยจะวิสัชนาโดยส่วนเดียวไม่ได้สมมุติว่าเด็กทารกไม่รู้จักช่วยเหลือตัวเองเอากิ่งไม้หรือหิน ใส่เข้าไปในปากแล้วเอาออกไม่ได้พรงจะทรงทำอย่างไรเล่าอภัยราชชุกมุมารทูลว่าจะต้องหาทางเอาไม้หรือหินออกมาให้ได้แม้ว่าเด็กคนนั้นนะ่ะจะเจ็บปวดไม่ยอมให้เอาออกก็ตามพระบรมศาส,สดาตรัสต่อว่าดูก่อน ราชกุมารตถาคตกรฉันนั้นเหมือนกันย่อมรู้วาจาที่ไม่จริงไม่แท้ไม่ประกอบไปด้วยประโยชน์และวาจานั้นนไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่ชอบใจของผู้อื่นตถาคตไม่กล่าววาจานั้นอันหนึง่งตถาคตย่อมรู้วาจาที่เป็นจริง ติดแท้แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์และวาจาไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่ชอบใจของผู้อื่นตถาคตก็จะไม่กล่าววาจานั้นและถึงแม้จะเป็นประโยชน์แต่ไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่ชอบใจของผู้อื่นตถาคตย่อมรู้การที่จะพยากรณ์วาจานั้น หากเป็นวาจาไม่จริงแต่เป็นที่รักของผู้อื่นตถาคตก็ไม่กล่าววาจานั้นตถาคตย่อมรู้วาจาที่จริงที่แท้และประกอบไปด้วยประโยชน์ละวาจานั้นเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของผู้อื่นถึงกระนั้น ตถาคตย่อมรู้การที่จะประจากรวาจานั้นเพราะตถาคตมีความเมนดูในสรรพสัตว์ทั้งหลายต่อมาเมื่ออภัยราชกุมารทูลถ,ถามปัญหาที่เรียนมาไม่ว่าจะลึกซึ้งเพียงกไรพระพุทธองค์ก็ทรงตอบได้ทำให้พระกุมมารสงสัยว่าทำไม พระพุทองค์ถึงรู้ไปหมดทุกอย่างจึงได้ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์พู้เจรญเราชนผู้ถือตัวว่าเป็นบัณฑิตก็ามาถามปัญหาที่ยุ่งยากและลึกซึ้งกับพระองค์กันมากมายการบราการปัญหาของบัณฑิตเหล่านั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรึกด้วยพระฤทัยไว้ก่อนว่า บัณฑิตทั้งหลายจะเข้ามาเฝ้าเราแล้วทูลถามอย่างนี้เราจะต้องพยากรณ์อย่างนี้หรือว่าคำพยากรณ์นั้นน่ะมาปรากฏแจมแจ้งแก่พระตถาคตโดยทันทีพระเจ้าค่ะพระบรมศาสดาตรัสว่าดูก่อนราชกมุมารอัตมภาพขอถามกลับโลกบ้าง พระองค์จะสำคัญความขาอ้อนนั้นเป็นชนไหนพระองค์เป็นผู้ชำนาญและฉลาดในส่วนต่างๆของรถทุกอย่างเมื่อมีผู้ามาถามห้พระองค์อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับบางส่วนของรถที่เขาไม่เข้าใจพระองค์ได้ตรึกด้วยใจไว้ก่อนว่าจะตั้งตอบอย่างไรหรือว่าเข้าใจอยู่แล้ว โดยไม่ต้องเตรียมตัวตอบคำถามอภัยราชกมุมารก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะหม่อมฉันเป็นผู้ชำนาญในเรื่องรถฉลาดในส่วนประกอบต่างๆของรถฉะนั้นการพยากรณ์ปัญหานั้นแจมแจ้งแก่กระหม่อมฉันทันที โดยไม่ต้องเตรียมคำตอบเลยเพราะโรมศาสดาตรัสว่าฉันนั้นเหมือนกันราชกมุมารเหล่าบัณฑิตนักปราชญ์ที่เข้ามาถามตถตาคตถึงปัญหาต่างๆตถตาคตย่อมตอบได้ทันทีโดยไม่ต้องเตรียมตัวเอาไว้ล่วงหน้าเพราะตะถาคตแทงตลอดในธรรมทั้งหลาย การพยากรณ์มัญหาจึงแจ่มแจ้งกับเราตถาคตโดยทันทีเมื่ออภัยราชชุมารได้ทราบถึงพระพุทธญาณอันไม่มีประมาณอย่างนั้นแล้วจึงยอมรับนับถือพระพุทธองค์เป็นพระบรมศาสดาที่ไม่มีศาสดาใดยิ่งกว่าจึงประกาศตนเป็นอุบาสกตลอดชีวิต เห็นไหมจ๊ะว่าพระบรมศาสดาของเราทรงเป็นต้นแบบของผู้ที่ฝึกตนเองได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกด้านทั้งทางกายกรรมวแบบจีกรรมและกัมมนโนกรรมทุกถ้อยคำสำนวนและอริยบทที่ทรงแสดงออกมานั้นไม่มีใครนะ่ะสามารถตำหนิได้ วาจีกรรมเป็นสุภาษิตของพระองค์ที่ทรงกล่าวว่าจาเป็นอัดเป็นธรรมมาโดยตลอดต่อไปพระองค์มีพระสุรเสียงไพเราะเป็นที่ตั้งศรัทธาทั้งมนุษย์และเทวดาและทรงมีพระบาทดุจสังความและมีพระโลมาทุกเส้นล้วนมีปลายช้อนขึ้นข้างบนเพราะฉะนั้น ให้มันฝึกใช้วาจาสุภาษิตกันนะจ๊ะอาจพูดยกใจผู้ฟังให้สูงขึ้นเพราะถ้อยคำใดที่เป็นไปเพื่อให้ถึงพระนิพพานถ้อยคำนั้นเป็นวาจาสูงสุดกว่าวาจาทั้งหลายในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคำจุนพระพุทธศาสนามีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงปัญญาสว่างสวัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเธอ